อีกกลุ่มหนึ่ง ได้รับผลกระทบเรื่องที่ดินที่อยู่อาศัยที่ทำกินเหมือนกัน แต่กรณีที่จะเล่านี้เป็นผลกระทบเกิดขึ้นจากการทำงานของหน่วยงานรัฐนะคะ เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านไทดำค่ะ ตำบลทรัพย์ทวี อำเภอบ้านนาเดิม จังหวัดสุราษฎร์ธานีในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ หลังจากที่เดือนที่แล้วกลุ่มชาวบ้านไทดำถูกไปปักป้ายประกาศหน้าหมู่บ้าน เป็นป้ายประกาศของทางอำเภอ ไล่ชาวบ้านออกจากชุมชนนะคะ นั่นทำให้มากกว่า สามร้อย ครัวเรือนเกิดความกังวล เพราะได้รับผลกระทบจากประกาศขับไล่ของหน่วยงานราชการนี่แหละค่ะ ลองไล่เลียงเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะ ชาวไทดำที่สุราษฎร์ธานี คือขวัญกระเจิงละ
ค่ะ
ก็เลยจัดพิธีเป็งขวัญบูชาครูค่ะ เพื่อช่วยย้ำอัตลักษณ์หวังให้ลูกหลานสืบสานวัฒนธรรมภูมิปัญญาและที่สำคัญเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้พวกเขาก้าวพ้นอุปสรรคเรื่องการถูกไล่ที่ดินทำกินที่อยู่อาศัย ซึ่งชุมชนย้ำว่าพวกเขาอยู่ในฐานะผู้บุกเบิกไม่ใช่บุกรุกนะคะ กรณีความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นกับชาวไทยดำเริ่มตั้งแต่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ ทางท่านนายอำเภอนะคะ ในอำเภอบ้านนาเดิมเป็นผู้ลงนามในป้ายปิดประกาศให้ชาวไทยดำหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สี่บ้านทรัพย์ทวีที่สุราษฎร์ธานี หรือถอนผลอาสินรวมถึงสิ่งปลูกสร้างออกจากที่ดินสาธารณประโยชน์ทุ่งปากขอภายใน สามสิบ วัน คือหนังสือเนี่ยออก สาม มีนา
อืม
สามสิบ วันก็ สาม เมษา พร้อมระบุระบุเหตุผลนะคะว่าที่ดินที่ชาวไทยดำอยู่อาศัยมากกว่า สามร้อย ครัวเรือน
ไปนะคะก็ทำให้ชาวบ้านคนที่อยู่ในพื้นที่รู้สึกผ่อนคลายไปด้วย ซึ่งการถอนป้ายประกาศขับไล่ดังกล่าวเนี่ยค่ะก็เป็นไปตามข้อสั่งการของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะภายหลังจากที่เครือข่ายชุมชนไทยดำเข้าไปยื่นหนังสือให้เร่งแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านโดยเป็นคำสั่งที่ชาวบ้านมองว่าไม่เป็นธรรมนะคะเนื่องจากว่าการออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงหรือว่านสลที่คุณวิภาพรบอกไปก็คือหนังสือที่ออกเป็นที่ดินของรัฐเนี่ยค่ะทับชุมชนดังกล่าวมีความผิดพลาดที่อาจจะเป็นที่ดินคนละแปลงกับที่ดินของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยดำที่ใช้ประโยชน์ในปัจจุบันและจากคำสั่งดังกล่าวก็ส่งผลกระทบไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในพื้นที่ค่ะผลที่ตามมาก็คือชาวบ้านจะไร้ที่ดินทำกินไร้ที่อยู่อาศัยทั้งที่ชาวบ้านกลุ่มนี้เขาอาศัยอยู่ทำมาหากินกันมานานตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แล้วค่ะปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะคะที่ชาวชุมชนแห่งนี้มาอยู่ในพื้นที่จึงยืนยันค่ะถึงสิทธิของชุมชนดั้งเดิมประกอบกับก่อนหน้านี้ประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมีหนังสือขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พิจารณาชะลอการดำเนินการออกไปก่อน จนกว่าคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาที่ดินสาธารณประโยชน์ ที่ดินเอกชนปล่อยทิ้งร้าง และปัญหาที่อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทย จะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว หรือการดำเนินการสำรวจที่ดินนสลที่ทุ่งปากขอเป็นที่ยุติแล้วค่ะ
มุมหนึ่งค่ะคุณอิสรีภายงามหนึ่งในชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลทรัพย์ทวีอำเภออำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งก็เป็นคนที่ได้รับผลกระทบนะคะเธอระบุว่าชุมชนของเธอย้ายเข้ามาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ถึงประมาณปี สองพันห้าร้อย ค่ะช่วงแรกๆจุดนี้มีมาอยู่กันแค่สี่ครอบครัวปัจจุบันพี่น้องขยายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าครอบครัวรวมแล้วสิบสองสายตระกูลนะคะมีทะเบียนบพทห้าแล้วก็บัตรประชาชนเป็นหลักฐานยืนยันซึ่งบทบห้าเนี่ยพทบห้าเนี่ยคุณผู้ชมเป็นเอกสารที่ใช้ในการยืนยันว่าสามารถที่จะเข้าไปใช้ประโยชน์ได้แต่ไม่ใช่กรรมสิทธิ์นะสามารถที่จะอ้างการใช้ประโยชน์เข้าไปใช้ประโยชน์ในที่ดินได้แต่ไม่ใช่เอกสิทธิ์คือซื้อขายเปลี่ยนมือถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ไม่ได้ครอบครอง
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าชาวบ้านอยู่ได้ถ้ามีเอกสารชิ้นนี้ซึ่งคุณอิสรีเธอบอกว่ามีและสามารถยืนยันได้ว่าชาวบ้านกลุ่มนี้ไม่ใช่ผู้บุกรุกมีการอยู่อาศัยมีหลักฐานการอยู่อาศัยอย่างชัดเจนค่ะ
ชาวไทยดำอยู่หมู่หนึ่งตำบลทรัพย์ทวี ซึ่งเป็น ชุมชนดั้งเดิมที่อยู่กันมาที่บรรพบุรุษอยู่กันมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยเก้าสิบหก และก็เริ่มย้ายมาอยู่จนตั้งแต่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบหก เรื่อยๆจนถึงปี สองพันห้าร้อย ค่ะ ตระกูลแรกๆที่มาอยู่ก็จะมีตระกูลสะทองแพสะกอบแก้ว แล้วก็แค้นคุ้มค่ะ สี่ตระกูล สี่ตระกูลปัจจุบันนี้ก็ขยายครัวเรือนออกเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครอบครัวนะคะ แล้วก็ในสายตระกูลในปัจจุบันของคนไทยดำเนี่ยที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ย มีถึง สิบสอง สายตระกูล สายตระกูลของพี่น้องไทยดำก็คล้ายๆกับสิงห์ของคนจีนค่ะ แล้วก็หลักฐานว่าเรามาอยู่ ที่ยืนยันได้ว่าเราเป็นชุมชนดั้งเดิมเนี่ยก็จะมีการออกทะเบียนบ้านพทบห้าแล้วก็บัตรประชาชนค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้เป็นผู้บุกรุกอย่างชัดเจนค่ะ
แน่นอนนะคะทางคุณอิสรีก็ย้ำนะคะว่าชาวชุมชนเนี่ยอยู่ในพื้นที่มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะคะซึ่งเป็นผู้ที่มาอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ขณะที่นายจันทรัตน์รุพันธ์ชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลทรัพย์ทวีอำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ระบุนะคะว่าชุมชนแห่งนี้เนี่ยเจอปัญหามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตอนนั้นมีโครงการนิคมอุตสาหกรรมประมาณเจ็ดร้อยโรงงานชาวบ้านก็เลยเข้าร่วมประชาคมสุราษฎร์ธานีนิคมดังกล่าวก็ถูกยกเลิกไปค่ะต่อมาในปี
อืม
สองพันห้ ร้อยสี่สิบหก มีทางการเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะจับรถไถที่ดินหว่านงาของชาวบ้าน เพราะว่าให้เหตุผลนะคะที่มาจับเนี่ยก็เพราะว่านี่เป็นที่หลวงที่มีนสลแล้วห้ามทำการเกษตร
ค่ะ
เป็นการจับยึดโดยที่ไม่มีการติดหนังสืออะไรมาบอกมากล่าว ชาวบ้านก็ยังคงอยู่ในพื้นที่เรื่อยมา ต่อมากระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ ก็มีนโยบายจากภาครัฐออกมา ก็คือนโยบายโฉนดชุมชน ชาวบ้านไทยดำเขาก็เลยคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างละ เพื่อให้ชุมชนเนี่ยสามารถอยู่ได้อย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้น ก็เลยไปยื่นหนังสือถึงสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องของการออกโฉนดชุมชนค่ะ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำนักงานโฉนดชุมชนก็ลงมาสำรวจพื้นที่แต่ก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยก็มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กันไปแล้วด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอและนายกอบต.ซึ่งในสัญญาที่มีการลงนามเนี่ยค่ะ เป็นบันทึกข้อตกลงถึงความตั้งใจของชาวบ้านที่จะยังคงอยู่ในพื้นที่ต่อไปค่ะ
กระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณผู้ชมกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ก็เข้าร่วมกับกลุ่มขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือที่เรารู้จักกันในชื่อย่อว่า พี มูฟ นะคะ เขามีกลไกแก้ปัญหาเรื่องที่ดินค่ะ ตั้งคณะกรรมการ คณะอนุกรรมการ คณะทำงานระดับจังหวัดและอำเภอ โดยมีตัวแทนชุมชนไทยดำร่วมเป็นคณะทำงานด้วย ตรวจสอบข้อยุติต่างๆ โดยเฉพาะกรณีเอกสารนสลที่ออกไม่ตรงตำแหน่งตามทะเบียนหลวง ต่อมาก็เลยมีการรังวัดพื้นที่ค่ะ ตรวจสอบรังวัดไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด ไร่ การรังวัดนี้ผู้ว่ามีการรายงานความคืบหน้าให้กับคณะกรรมการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินอยู่ตลอด เรียกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบความชัดเจนเรื่องพื้นที่ที่ซับซ้อน นสลแต่ การตรวจสอบยังไม่จบ
อืม
ชาวบ้านก็มาถูกไล่กลางคันค่ะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เลยแจ้งอบตและอำเภอไปยื่นขอรังวัด เพื่อทราบบริเวณที่ผิดนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด ไร่ตามมติที่สอบสวนไปนะครับ ซึ่งกระบวนการก็แก้ไขมาตลอดอาการชี้ รังวัดของผู้ดูแลเนี่ยก็ชี้ไม่ได้จนกระทั่งเนี่ยมีการสั่งการได้ นะครับวันที่ สี่ เมษายน สองพันหกสิบเจ็ด รองปลัดกระทรวงได้สั่งการของชุมชนไทยดำในกรณี ข้อกรณีชุมชนที่สามารถสั่งการได้ภายใต้กระทรวงมหาดไทย ให้ไปลักรังวัดบริเวณที่ผิดมา ให้ได้ ซึ่งปัจจุบันนี้รังวัดพื้นที่ได้แล้วครับได้ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด ไร่
ภาครัฐเนี่ย ตั้งเป้า ที่จะนำผืนแผ่นดินตรงนี้ กลับไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ใหญ่โตมโหฬารมากโดยที่ไม่สนใจชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นเลยนะครับซึ่งโครงการแบบนี้เคยเกิดขึ้นขึ้นแล้วหนึ่งครั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด โครงการนั้นก็คือโครงการ Southern Seaboard ซึ่งทางภาครัฐเจตนาตรงๆเลยว่าต้องการผืนแผ่นดินแปลงเนี้ยทั้งแปลงเลยนะครับ ชาวบ้านในชุมชนนะครับเราก็ได้ลุกขึ้นมาร่วมต่อต้านโครงการนี้ จนโครงการนี้ชะลอไปนะครับ
ปัญหาของกลุ่มชาติพันธุ์ไทดำในครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร ก็คงจะชี้ชัดไปได้เลยว่าความเกิดจากความไม่ชัดเจนและคลุมเครือในตำแหน่งที่ตั้งและขอบเขตรวมถึงเนื้อที่ของนสลที่ได้ประกาศไว้ซึ่งปัจจุบันเองนะครับพิสูจน์ได้ชัดแล้วนะครับว่านะครับ ตำแหน่งที่ ถูกประกาศทับในปัจจุบันนั้นนะครับก็คือเป็นพื้นที่ที่พี่น้องชาติพันธุ์ไทดำได้รวมตัวกัน มาปกป้องที่ดินทำกินเนี่ยนะครับอยู่ห่างจากตำแหน่งที่ถูกระบุไว้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นที่ดินที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ หรือว่า รุ่นที่มาตั้งรกรากสมัยแรกๆ
มีสองประเด็นนะคุณผู้ชมประเด็นแรกเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดอยู่ระหว่างการตรวจสอบรังวัดยังไม่สิ้นสุดยังไม่แล้วจบเรื่องของการแก้ปัญหาที่ดินอีกประเด็นคือที่นสล
ค่ะ
ไปออกทับชุมชนหรือไม่มีการตรวจสอบบางส่วนแล้วว่ามันคนละแปลงกันมันอยู่คนละที่กัน
อืม ค่ะ
อันเนี้ยก็ยังเป็นเรื่องที่ยังคลุมเครือแต่ชาวบ้านถูกไล่ล่าสุดเมื่อวานทิ้งท้ายสงกรานต์ภาพนี้เกิดขึ้นค่ะตัวแทนชาวบ้านไทยดำรวมตัวกันออกแถลงการขยับการเคลื่อนไหวมุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาลเรียกร้องความเป็นธรรมตั้งแต่ต้นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเลยนะคะแล้วก็ตั้งความหวังจากการประชุมของคณะอนุกรรมการแก้ปัญหาที่ดินสาธารณประโยชน์ที่ดินเอกชนปล่อยทิ้งร้างและปัญหาที่อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทยซึ่งคณะอนุกรรมการชุดนี้จะประชุมในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ค่ะ
ข้อเรียกร้องของเรานะครับก็คือให้ให้อนุกรรมการเนี่ยนะครับ รับข้อเรียกร้องของเราไปแล้วก็ข้อเรียกร้องของเราเนี่ยมีการยืนยันนะครับโดย วันที่สองเมษายนนะครับ ประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับได้มีหนังสือมาถึง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับให้นำเรื่องของชุมชนไทยดำนี้เข้าไปสู่อนุกรรมการแก้ไขปัญหา ที่สาธารณประโยชน์และที่ดินเอกชนปล่อยทิ้งร้างเนี่ยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จ นะครับเพราะล่าช้ามาถึงแปดปีแล้วนะครับส่วนอีกอีกอของอีกคณะหนึ่งก็คือ คณะกรรมาธิการ ที่ดินทรัพยากร และสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรก็ ก็มีข้อเสนอแนะให้อธิบดีกรมที่ดินผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็นายอำเภอบ้านนาเดิมเนี่ย นำเรื่องนี้ และ ให้รับฟังการแก้ไขปัญหาของคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหา ที่สาธารณประโยชน์และที่ดินเอกชนทิ้งร้างที่จะประชุมวันที่ ยี่สิบสามเนี่ยนะครับถือว่าเป็นจุดสำคัญมากนะครับ ซึ่งองค์กรทั้งสององค์กรซึ่งเป็นองค์กรระดับชาติเนี่ยได้เห็นชอบว่าเรื่องนี้มีความผิดจริงและชุมชนเนี่ยถูก ไม่รับความเป็นธรรมจากภาครัฐจริง